ถ้าใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เปิดมาวันแรกนะครับ ผมก็ทำการเลือก starter นะครับ เป็น starter ธาตุไฟนะ แล้วก็ทำการ loot ของแล้วก็ทำการฟาร์มของนะครับผม ซึ่งของเนี่ยมีเยอะมากนะ ผมก็เก็บมาตามทางเรื่อยๆนะครับผม และผมก็มาเจอหมู่บ้านนะครับ แล้วถ้าเราเข้าหมู่บ้านเนี่ย เราจะได้เตียงนอนมาด้วยนะ คือดีมากเลยครับ แล้วผมก็ loot ของนะครับ แล้วก็เอาของมาขายนะครับ โอเค มันก็ดึกพอดีเนาะ ก็นอนคืนแรกไปนะครับ แล้วก็มา loot ที่ blacksmith นะครับ แล้วก็มาเดินฟาร์มของต่อนะ แล้วก็มาเก็บเลเวลนะ ซึ่งเราเก็บเลเวลกับรัตท่าครับ ไอ้หนูนะ หนูสีม่วงๆนี่แหละ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ทำการจัดการรัตท่าลงไปได้นะ แล้วเราก็อัพเวลเป็นเวล 12 นะครับ แล้วก็มาสู้กับเจ้านกตัวนี้นะ แล้วก็เวล 16 พอดีนะครับ เลยเกิดการ evolution นะครับ กลายเป็นลาบูทนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นร่าง 2 ละ แล้วก็เอามาเก็บเลเวลต่อนะครับผม Ember ไปได้ Flame Charge มานะครับท่านี้นะ แล้วก็สู้ต่อครับผม โอเคนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวล 22 นะครับ แล้วก็นอนมาที่ 2 นั่นเองนะ ตื่นมาไม่ทำอะไรครับผม เก็บเลเวลต่อนั่นเองนะ แล้วก็เก็บเลเวลกับโปเกมอนทุกตัวที่เราเจอเลยนะครับผม โอเค เก็บเวลมาแล้วตอนนี้ก็เวล 30 แล้วนะครับผม คือเวลนี่วันไวมาก วันอะไรล่ะ ไว เออ อันนี้คือแกะนะครับผม แกะนี้เวล 19 นะ ไป Headbutt หัวโขก เรียบร้อยนะครับผม โอเค นี่เวล 32 ละ Evolution นะครับ เวล 36 นะ หรือ 32 วะ น่าจะ 36 นะครับ ปุ๊บ โอเค ได้ Pyro Ball มาครับ เป็นบอลไฟนั่นเองนะ เป็นท่า signature เลยนะท่านี้ โอเคครับ ก็มาเก็บเลเวลต่อนะครับผม เพราะว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างเวลน้อยนะ ก็พยายามเก็บเลเวลเยอะๆจะได้ไปสู้กับบอสได้นะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วแล้วก็นอนวันที่ 3 ครับ ตอนนี้เวล 47 นะ มาเจอกับไอ้หมาธรรมดาตัวนี้นะครับ ไปเตะบอลเข้าไป 1 ดอก 2 ดอกตายนะครับผม ตอนนี้ก็มาเจอกับบอสนะ เป็นเดนริวนะครับ ไม่ใช่เดนริวสิ เป็นสักอย่างอ่ะ เป็นไอ้แกะไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันก็โหดมากแล้วก็ตายนะครับ แล้วก็จะมาเจอเทรนเนอร์นะครับผม ซึ่งเทรนเนอร์ตัวนี้เป็นเทรนเนอร์เวล 30 นะครับ แล้วก็เอาตัวของเราออกไปสู้เนาะ ก็คือมันมีโปเกมอนแค่ตัวเดียวนะครับผม ก็เลยจบเลยนะครับ ต่อไปก็มาเจอฮูป้านะครับ ฮูป้าเป็น legend โปเกมอนนะครับ มันได้เกิดขึ้นมานะครับผม โอเคก็ลองสู้ดูนะ โห เตะทีนี่คือแดงนะครับผม ก็อยากจะได้นะครับ ก็เลยอยากจะจับนะ ก็เลยลองจับดูนะครับผม ก็จะเป็นใช้เป็นบอลนะครับ Ultra Ball แล้วกันนะ ไปโยนไป อ๋อ แล้วก็ตายนะครับ เพราะว่าจับไม่ได้แล้วก็โดนมันสวนนะครับ มาเจออีแร้งแข้งโค้งตัวนี้ต่อนะครับ ซึ่งอีแร้งตัวนี้เวล 62 นะครับ ซึ่งมากกว่าเรานะครับ แปลว่าเราถ้าเก็บเวลกับมันก็ได้เยอะพอสมควรเลยนะ โอเคครับ Double Edge ไปครับ ตอนนี้เลือดเหลือ 10% นะครับ เรียบร้อยนะครับ เวลขึ้นมาอยู่ที่เวล 60 นะครับ แล้วก็นอนนะครับ ตื่นมาก็มา raid บอสคูโบนนะครับ เป็นไดโนเสาร์ถือกระดูกนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ ซึ่งไม่ได้จับนะ คือแปลกมากเลยปกติมันต้องได้จับโปเกมอนไม่ใช่เหรอ โอเคแล้วก็มาเก็บเลเวลต่อครับผมกับเทรนเนอร์ครับทีมสเกลนะ ซึ่งทีมนี้อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในไหนอะ อยู่ในโปเกมอน Sun and Moon นะครับ ตัวนี้ โอเคมีโปเกมอนส่งโปเกมอนออกมา 3 ตัวนะ ก็สู้ด้วยหมดเลยนะครับ Headbutt ไป เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปก็คือเป็นแมลงนะ ก็แพ้ไฟนะครับ มั้งน่าจะใช่นะ โอเค เก็บเลเวลกับไอตัวนกอีแรงแคงโค้งเหมือนเดิมครับเวล62เหมือนเดิมนะตัวเนี้ย โอเคครับก็ต่อสู้ได้ไม่ยากนะครับผม เราก็ขี่โปเกมอนเราเดินฟาร์มของนะครับ คือแบบของนี่คือแบบมีเต็มมากแล้วก็ดึกแล้วก็นอนนะครับผม ตื่นมาก็เก็บเวลต่อนะครับจากกับไอ้นูเมลนะ โอเคแล้วเราห้ามไง ห้ามไปเจอกับนูเมลแบบร่างแบบ Mega หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าร่างอะไรของมันนะครับ แต่ว่าเราส่งโปเกมอนเราไปสู้เลยนะแล้วก็ตายนะครับผม ต้องกลับบ้านมาฮิวนะ แล้วก็มาฟาร์มตัวใหม่นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเราฟาร์มได้อย่างเรื่อยๆครับ แล้วก็เจอเทรนเนอร์นะ ซึ่งเลือดเราเหลือ6นะครับ มันก็ระเบิดตัวนะครับทำให้เราตายไปด้วยเลยนะครับ มาเจอกับทีมล็อกเก็ตต่อเลยครับ ทีมล็อกเก็ตก็ส่งอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เราก็ส่งมีเนียสแล้วก็จัดการเนียสไปนะครับ โอเค ตอนนี้เวลอยู่ที่ 75 แล้วก็มา raid บอสนะครับ ซึ่งบอสนี่เป็นตัวแบบธาตุพืชนะครับ ดังนั้นเราเป็นตัวธาตุไฟนะ ดังนั้นเราชนะธาตุครับ แล้วก็ไพโรบอลใส่เลยนะครับ กดไปตัวมันนะ เรียบร้อยตายนะครับ แล้วก็จับโปเกมอนนะครับผม ดูที่จะได้ไหม หนึ่ง เอาหนึ่งก็แตกแล้ว นอนนะครับผม แล้วก็ตื่นมานะครับผม ตื่นยัง ยังไม่ตื่น ตื่น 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 โอเค ตื่นแล้วนะ แล้วก็มาเจอหมู่บ้านนะครับผม หมู่บ้านนี่คือมันสูงมากนะ มันแบบภูมิประเทศมันแปลกๆนะครับ โอเคก็ขึ้นมาได้ แล้วก็มาฮิวโปเกมอนก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ตามสูตรครับ ขโมยครับผม ขโมยของไปขายนะ ซึ่งราคาก็ดีมากครับ ขโมยมานี่คือไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ เข้าร้านขายเอาเงินตลอดนะครับ แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับ เป็นไอ้ปู แล้วก็มีลาติอัสเกิดนะครับ ไม่รู้ว่าลาติอัสหรือลาติออสนะครับ ตัวสีฟ้านะ คือมันกำลังสู้อยู่ครับ แล้วผมก็แบบรอมันนะ แล้วที่มันสู้เสร็จผมก็แบบ เอามันหนี มันหนี เอาแล้วโดยตัวหนึ่งโอ้โห คือแบบเสียดายมากนะครับ แล้วก็มาเจอกับไอ้หมามาเดิมนะ มาฟาร์มมาเดิมนะจังหวะนี้นะครับ ฟาร์มจนดึกครับผมก็นอนต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาสิ โอเคครับ ตื่นขึ้นมาแล้วผมก็มาเก็บเลเวลกับเทรนเนอร์ต่อนะครับ ซึ่งเทรนเนอร์ตัวนี้นะครับ ก็มีลาบูทนะครับ ซึ่งแบบเป็นตัวละครร่าง2เหมือนเราเลยนะครับ แล้วก็มีวอลโททัลนะครับ เป็นไอ้ตัวซินิกามิหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันชื่อว่าอะไร โอเค ก็ชนะมาได้นะครับ แล้วก็มาฟาร์มต่อเรื่อยๆนะ แล้วก็นอนนะครับผม ฟาร์มเสร็จดึกแล้วก็นอนนะครับ ง่ายๆ แล้วก็มาเจอกับหอคอยผีนะครับผม ก็ต้องสู้กับผีครับจังหวะนี้นะครับ ซึ่งถ้าผีเนี่ยตีมาไม่ค่อยเข้านะครับ เราก็ต้องใช้ท่าอย่างอื่นแทนนะครับ ถ้าใช้ท่าที่สัมผัสตัวนี่คือตีไม่โดนนะครับผม โอเค ที่รู้ๆมาน่าจะประมาณนี้นะ ก็เลยพยายามใช้ท่าที่แบบไม่เน้นสัมผัสตัวนะครับ แล้วก็มาเจอกับ บารอน ไม่ใช่บารอน ไม่รู้มันชื่อว่าอะไรนะครับ โอเค ไปธาตุพืชนะ เราลองจับดูว่าจับได้ไหม ไป อันต้าบอลนะครับ 1 2 3 เอ้า ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไรครับผม เราก็มาฟาร์มของต่อแล้วก็เจอหมู่บ้านนะครับผม โอเค เรามา blacksmith นะครับ แล้วก็ได้ชุดเกราะมาใส่นะครับผม แล้วก็ใส่เกราะเลยแล้วกันนะ ไม่รออะไรทั้งสิ้น แล้วเราก็มา raid บอสนะครับ เป็น Wartortle นะครับ ซึ่งเป็นตัวเต่าน้ำนะ อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับ ดูกันว่าเราจะได้ไหมนะ ไป Double Edge นะครับ ไป โห ตีเข้าไหม โอ้โห เข้านิดนึงนะครับ แต่ก็เอาชนะมันมาได้นะ ก็คือ โอ้โห มันให้ของมาเยอะมากนะครับ เราก็ต้องเอาบอลไปจับมันนะครับ ซึ่งบอลผมก็มี Ultra Ball เหมือนเดิมนะ ใช้ Ultra Ball นะครับ 1 2 3 ไม่ได้อีกแล้ว โอเค เศร้าก็นอนนะครับผม ตื่นมานะครับผมในวันนี้ เจอเต่าอีกหนึ่งตัวนะครับผม เป็นเต่าธาตุน้ำ1ดาวนะครับ ดูกันว่าเราจะจับตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเต่าอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ ไป Double Edge ปุ๊บ มา อุ้ย แล้วหน้าตามันแบบแปลกๆนะครับ โอเค ลองจับดูนะ ใช้ Heal Ball แล้วกันนะครับ 1 2 3 เฮ้ย ได้ เอ้า ได้เฉยเลยครับ ก็แบบงงแล้วนี่คืองงมากว่า เอ้า อันนี้คือเอฟเฟกต์ได้เหรอ โอเคครับ ก็ดึกแล้วนะครับ แบบทำอะไรก็ดึก ทำอะไรก็ดึกนะครับ คือแบบวันหนึ่งนี่ไม่ทำอะไรเลยนะ โอเค พายเรือเล่นนะครับ จากวันนี้นะ ก็คือพยายามหาเกาะใหม่ๆนั่นเองนะครับ ซึ่งเกาะเราเนี่ยมันมีแต่ทะเลนะ แล้วมาเจอกับเดนริว หรือไคริววะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ป่ะ ลองสู้ดูเป็นท่ามังกรนะครับผม ยังไงครับเดนริวครับ เอ้า เรียบร้อยตายนะครับผม โอเค เรามาลองจับดูนะ คืออยากได้นะครับ คือร่างสามมันก็เท่นะ เหมือนลิซาดอนเลยนะครับ โอเค ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ซึ่งโอกาสได้เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะ ถ้าดาวเยอะๆเนี่ย โอเค นี่ไอ้ปูนะครับ ปูเสฉวนนะ ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราลองดูนะครับผม คอมเมนต์ชาร์ปนี่คืออะไร ผมยังสงสัยของผมได้มาอยู่เลยนะ คือผมได้ของอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ โอเค แล้วก็ raid บอสยับยับไป raid บอสยับยับไปนะครับ แล้วจับมานะครับ บอลก็ไม่มีจะจับแล้วนะครับ เอาเข้าไป เอา Great Ball มายังไง Great Ball ได้ไหม 1 2 3 เอาได้เฉยเลย งงมาก โอเค ตอนคืนแล้วก็นอนนะครับผม ดึกแล้วนะ แล้วก็ตื่นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ภูมิใจมากที่ได้ตื่นมาอยู่นะครับ แล้วก็ ครั้งนี้ผมจะเอาเต่าไปลงสู้นะ คือแบบไม่รู้นึกคึกนึกคักอะไรนะครับ เอาเต่ามาสู้ แล้วทีนี้คือเต่าผมมันเอาเรื่องไง ก็แบบพยายามแบบเก็บวิวให้มันนะครับ เพราะว่ามันเนี่ย จะวิวัฒนาการเป็นเต่าที่แบบโคตรเท่ครับ ลองดูนะครับว่าเต่าจะเป็นเต่าอะไรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันคือเต่าตัวนี้นะครับ คือแบบหน้าตามันนี่คือแบบไม่เหมือนกับร่างแรกมากๆเลยนะครับ มันดูโหดขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ท่าล็อกทูมานะ ซึ่งท่านี้ มันใช้ได้หลายครั้งหรือเปล่าแบบใช้1ฮิตก็แบบมีโอกาสโจมตีได้หลายฮิตนี้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ โอเคก็ ผมก็ลองขี่มาดูนะคือแบบมันว่ายน้ำเร็วมากนะครับ คือแบบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะ ถ้าอยากมีต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมบ๊ายบาย